นี้ก็เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการทั้ง3ท่านที่จะทำการรวมคะแนนแล้วล่ะครับ
นักร้องไม่ยาก
โชว์ก็ไม่ยาก โชว์ไม่ยากโชว์ไม่ยากเลย
เดี๋ยวก็เอาละรู้แล้ว
และผลของคะแนนนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ น้องๆทั้งสองโรงเรียนนี่ก็ตื่นเต้นกันมากมาลุ้นกันดีกว่าครับคุณผู้ชม
คือที่จริงวันนี้
ครับ
มีผลแพ้ชนะชื่นชมทั้งสองโรงเรียน
ครับผม
เขาสุดยอดจริง
งั้นขอผลตัดสินให้ผมครับขอบคุณครับ นี่คือผลตัดสินครับ โรงเรียนแรกที่ผ่านเข้ารอบ4ทีม ฤดูฝน ปีที่8ได้แก่ โรงเรียน นวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีครับ เป็นอันว่าจากจังหวัดนนทบุรีนะครับสามารถผ่านเข้ารอบได้ด้วยการชนะโรงเรียนที่เคยเป็นแชมป์ประจำฤดูด้วย
ค่ะแต่อย่างว่านะคะศรีกระนวลมาคราวนี้ก็คือเหมือนเด็กใหม่ทั้งหมดแล้วนะคะ
เลือดใหม่ก็ว่าได้
เลือดใหม่
อย่างแรกนะคะก็ขอขอบพระคุณท่านดร.พงศักดิ์ตั้งวานิชกพงศ์นะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นที่ให้การสนับสนุนงบประมาณมาแข่งขันในรายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ แล้วก็ท่านผู้อำนวยการสมยศรัตนถารวมถึงคณะครูอาจารย์ที่คอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ตลอดค่ะ ก็ถือว่าครั้งนี้ก็ทำได้ดีที่สุดแล้วค่ะเพราะว่าก็ไม่สบายค่ะก็ วันนี้ก็คิดว่ามาแข่งกับตัวเองค่ะก็อยากจะแข่ง กับตัวเองให้ชนะค่ะ
ชนะตัวเอง
ค่ะ
คุณแม่คะ
ค่ะ
ยังไปได้อีกนะคะน้องนี่ถือว่าเก่งมาก13 ปี
ค่ะขอบคุณค่ะลูกสาวเขาก็มีความภาคภูมิใจที่สุดค่ะคือเวทีนี้เป็นเวทีที่เขา อยากจะมาที่สุดค่ะเพราะว่าเวทีประกวดร้องเพลงทุกเวทีจะไม่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ค่ะเพราะว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่ หัวใจทุกดวงอะค่ะมารวมกัน คือความฝันของทุกคนเหมือนกันค่ะมาอยู่รวมกันนะคะเขาอยากจะมาจุดนี้ค่ะ
คุณแม่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มาถึงอีกหนึ่งโรงเรียนนะคะจะบอกว่าวันนี้ก็คือเรื่องของโชว์ที่ทำให้พวกเราประทับใจกันทั้งสตูเลย
ใช่แล้วค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะเพราะว่าพวกเราก็เหนื่อยกันมามากๆแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะท่านวิทยา สีชมพูนะคะขอบคุณ
ท่านมาให้กำลังใจด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าคราวที่มาแข่งรอบแรกเพราะว่าผอ.ได้มาเป็นผอ.วันแรก
อ๋อเหรอคะ
แล้วก็
เห็นว่าท่านผอ.สนับสนุนเต็มที่เลยตรงนี้
ผอ.สนับสนุนเต็มที่มากๆ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะวันนี้เก่งกันทั้งสองโรงเรียนเลยนะคะแต่มีเพียงโรงเรียนเดียวค่ะที่จะเข้ารอบกับเรานะคะวันนี้โรงเรียนแรกที่ผ่านเข้ารอบ4ทีมได้แก่โรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรีจากจังหวัดนนทบุรีค่ะรับทุนการศึกษาจากผลิตภัณฑ์โรซ่าแล้วก็แปรงสีฟันเซา 20,000 บาทค่ะ
และสำหรับโรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคมจากจังหวัดขอนแก่นนะคะรับทุนการศึกษา 20,000 บาทเช่นเดียวกันค่ะ
วันนี้นะคะเรียกได้ว่าไมเกรนขึ้นเหงื่อตกหน้าซีดคณะกรรมการของเราทั้งสามท่านค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
รีบหาหมอ
ยากจริง
รีบหาหมอเลย
ครับผม
ขอบคุณน้องๆสาวโรงเรียนค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมค่ะสัปดาห์หน้านะคะค้นหาโรงเรียนที่2เข้ารอบ4ทีมค่ะ
นั่นคือจากจังหวัดเพชรบูรณ์
นี่ไง
มะขามหวานเลยนะคะโรงเรียนลมศักดิ์วิทยาคมค่ะเจอกับโรงเรียนแม่วงพิทยาคมนครสวรรค์
เอาแล้วจับตามอง2โรงเรียนที่จะถึงในสัปดาห์หน้า
ค่ะ
ไม่ธรรมดาทั้ง2โรงเรียน
ใช่แล้วค่ะชิงช้าสวรรค์ปีที่8ของเรานะคะในการเข้ารอบลึกนะคะจะเข้ารอบ4ทีมนี้ไม่ธรรมดาห้ามพลาดเด็ดขาดกับเสาร์หน้า 4:30 นทางม้วนไอทีวีวันนี้พวกเราทุกคนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ